กินเมนูยัง
จะจะบายดีท่านผู้ชมวันนี้เรามากินเมนูต้มปลา
ก้อยปลานำ
ก้อยปลาก้อยปลา
ยังอีก
บักหุ่ง
มาคุง
ไปเอาจอมาไป เออ นี่เลยท่านผู้ชม
นี่เลย
มากินกันเลย
มีผัก
มากินกันเลย
มีมะเขือ
อ้าวบ่แม่นมะเขือ
ไปเอาซอ
มะเขือ
อันนี้บ่แม่นมะเขือ
มักสมหม้อ
อันนี้มักสมหม้อ
มาสมอ
นี่มะเขืออ่อน
มีมา
เกลืออ่อน
ตัวนี้ก็ใช้ยังใช้มดแดงเหรอ
เขือ มะเขืออ่อน
มดแดงต้องไก่เหรอ
ใช่
อืม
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 นี่
เอา
เรามากินกันเลย
ซี
ผักชี
ผักซี
เออเอาบัวมา
อืมแบบแบบ
สดบ้างฮะ แต่บอก
อืม
แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ
มาเด้อมาเด้อเขา
มาเด้อมาเด้อ กินกินข้าว
กินข้าวบ่อิ่มแล้วไปเอาช้อนมาไปลูกไป นี่ เอาช้อนมานะ
ใช่บวงค่ะ
ถึงบ้านก็เลยบาจบ
อะไร
เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
น้องกินต้มก่อน แจ่วมันต้ม
จะพาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะจะพาไปขึ้นรถไฟเลยไฟเลยดอกดอกเห็นแต่หน้าไอ้ป้า
อืม
ไม่เห็นหน้าไอ้ป้าไอ้ป้า ก็แม่
มากินดีๆนะเนี่ย เออใช่ไหมไม่ไม่หรอเอาบ่ขอ
นี่มดแดงยังไต่อยู่นี่ อืม
อืมเจ้าหน่อยอาบน้ำ
เอากินหมูแดงเลย
เขาบอกมาเกลือไป
เห็นแต่หน้าไอ้ป้า
พอแล้ว ก็มีบอกขอไม่ขอ ไปเอาซอมมาไง ไปกินมะม่วงเนี่ย
เอามาบอกคือ
ไป
อีบ่มีคนเห็นแต่นายบ่เอ้ยเอ้ย
กินเหมือนไหมแม่กินเหมือนไหม
อืม
นี่นี่นี่
อืมเสียงนั่งอีกอีนี่ไปปักกล่อง
สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แซ่บแซ่บ กินข้าว
แปดเก้าสิบ
เลย
สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสี่สิบ
อืม โอ๊ย
สามสิบ
สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ก้อยป้าก้อยป้า
สี่สิบสี่เอ็ดสองสามสี่
ต้ม
ห้าสี่หก
ก้อยซุป
เป็นวุ่นวุ่นอยู่
ต้มปลาโมเมนก้อยปลา
ป้าจบ
หามากินมากินน้ำกันนะมากินน้ำกันหามากินน้ำกันมากินน้ำกันมากินน้ำกัน
พอแล้วทานแล้วไปแล้วก็เนาะ
ยังไม่กิน
โอ้ย
ไม่จะไปหิวบ่กินข้าว
มาได้เยอะเขามากินมากินน้ำกันมากินน้ำกันมากินน้ำกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเห็นแต่มือไอ้ป้ากินน้ำกันมากินน้ำกันมีก้อยปลา